ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาถึงนู่นเจ็ดห้าเลยนะครับ ใครซื้อแถวหกสิบกว่าๆไว้ ผมคิดว่าน่าจะขายทำกำไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมารอรับใหม่นะครับ ก็หกห้าสี่นะครับ กลมๆ อย่าลืมว่า สี่สิบ นี่เป็นแนวสำคัญนะ ถ้าหลุดต้อง stop loss ออกไปนะครับ เพราะมันจะ confirm รูปแบบ double top ด้วยนะครับ ก็เป้าก็เนี่ยจาก neckline นะครับ สี่สิบ ลากขึ้นไป high มันตีว่า สองพัน ก็แล้วกันนะฮะก็หกสิบเหรียญก็เนี่ยต่อมาข้างล่างเลยหกสิบเหรียญมันจะลงไปถึงไหนก็เนี่ยหนึ่งแปดแปดศูนย์ดังนั้นถ้าหลุดสี่สิบต้องระวังนะครับ ดังนั้นถ้าใครคิดจะเล่นสั้นก็เนี่ยแบ่งเป็นไม้ย่อยๆนะฮะหลายๆไม้หกห้าสี่นะครับก็ทยอยรับแล้วก็ถ้ามันดีสักสิบเหรียญก็ชิ่งขายทำกำไรออกไปดีกว่านะครับเพราะประเด็นข่าวก็ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะออกจะไปในทางที่ดีขึ้นกับทางฝั่งธนาคารด้วยที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคือแบบก็ทยอยโดนอุ้มอ่ะเออทีละแบงก์สองแบงก์นะครับ แล้วก็ธนาคารกลางเรียกว่าอะไรทุกประเทศก็ออกมา ให้ความเชื่อมั่นก็แล้วกันนะครับซึ่งอันนี้มันจะทำให้ อารมณ์ของตลาดอ่ะมันย้ายกลับไปพวกสินทรัพย์อื่นๆแทนนะครับเพราะทองคำมันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยใช่ไหมถ้ามันไม่มีอะไรน่ากลัวคนก็ย้ายเงินหนีนะครับก็เหมาะสำหรับเล่นสั้น <laughs> ในตอนนี้นะครับ ทองคำแท่งเก้าหกห้าบ้านเราเช้านี้ก็ย่อลงมานิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวช่วงบ่ายแบงก์ชาติจะมีประกาศเรื่องดอกเบี้ยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือคงที่แต่ถ้าขึ้นบาทก็จะแข็งค่าขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็อาจจะทำให้ทองคำเก้าหกห้าเนี่ยย่อลงอีกนิดนึงแต่ผมคิดว่าคงไม่เยอะอย่างเก่งก็ร้อยกว่าบาทนะครับหรือ ต่อให้บอกว่าคงที่เนี่ยด้วยสปอตที่มันนิ่งๆอยู่อย่างนี้ก็คงบวกอีกไม่เยอะครับเพราะค่าเงินเราก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรแล้วนะเนื่องจากมันไม่มีประเด็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเข้ามานะครับก็แนะนำว่าแบ่งเงินมาแล้วก็เล่นสั้นในกรอบนี้ไปก่อนคือมันก็มีช่วงเวลาอย่างเงี้ยฮะมันให้นึกถึงฤดูกาลแล้วกันนะมันก็มีช่วงที่เราต้องอ่าเก็บเกี่ยวใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิ เอ่อฤดูที่เราต้องเตรียมดินนะเตรียมดินเสร็จอะไรนะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ต้องแบบอ่ารดน้ำมันเออพอมันงอกเงยแล้วก็เก็บเกี่ยวคือช่วงนี้มันมันผ่านพ้นช่วงเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องมาไถหน้าดินกันอีกครั้งนะก็อาจจะเบื่อๆนิดนึงนะครับโอเคใครที่สนใจนะครับก็เนี่ยกดมาซื้อขายซื้อขายได้นะครับส่วนตัวผมก็ยังมอง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามหมื่นสองพันห้าร้อย อยู่นะครับก็ไม่มีภาษีไม่มีค่าคอมอยู่แล้วนะคุณจะเทรดถี่แค่ไหนก็ได้ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปถ้าผมปล่อยบัตรได้ผมปล่อยไปแล้ว <laughs> นะครับแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ยซื้อขายซื้อขายมันมันได้เงินเต็มๆอ่ะนะครับก็ใครสนใจที่โปรไฟล์กดมาสอบถามได้นะครับที่ ARR สวัสดีครับ